สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับใน Facebook นะครับ อ่าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับไม่ว่าจะเป็นอิโมจิอะไรก็ตามเนี่ยก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ อ่าขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับอ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะ search หาว่า เค เอ็ม เอ็ม พี ที เอช ดอท คอม ก็ได้นะครับ อ่าก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้เข้าใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างตรงนี้นะครับสองช่องนี้เลยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่าหรือใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานนะครับด้วยบัญชี Google เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้เนี่ยก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม พี ที ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานใหม่นะครับแล้วยังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ อ่าก็ให้มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ อ่าในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้นะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับอันนี้สามารถใช้ได้ทุกธนาคารกันเลยนะครับ อ่าต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับในช่องทาง ชิวเพย์ตรงนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ อ่าก็จะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมเนี่ยก็สามารถใช้กันได้นะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินนะครับซีนะครับอันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารเนี่ยก็กดคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับเขาก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับ อ่ะเราก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่ะด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ อันในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook เนี่ยก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้เลยนะครับ เอาละเราก็มาดูที่หมวดหมู่เลยนะครับเอาวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับก็เลือกมาที่ไลค์โพสอิโมจิตัวนี้เลยนะครับ เอาเราก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับจะมี rate ราคานะครับของบริการที่เท่ากันนะครับแล้วก็จะมีอ่าอิโมจินะครับให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเลือกใช้เป็นอิโมจิตัวตัวไหนนะครับก็เลือกเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าผมก็จะเลือกเป็นอ่าอิโมจิอ่าตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ อ่ะก็เลือกเข้าไปนี่ครับ อ่ะพอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำอธิบายเนี่ยของบริการที่เราเลือกมานะครับ อ่ะตรงนี้ก็แนะนำนะครับให้คุณผู้ชมอ่านตรงหมายเหตุกันไว้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์เนี่ยก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจิไปนะครับ อ่ะแล้วก็กดเข้ามาที่โพสต์แล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ อ่ะแล้วก็นำมาวางนะครับ อันในส่วนปริมาณนะครับเขาบอกขั้นต่ำมาที่ห้าสิบนะครับถึง หมื่น นะครับ อ่ะคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มอ่ายอดไลค์อิโมจิไปเท่าไหร่เนี่ยก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็จะใส่ไปที่หนึ่งร้อยนี่ครับ อ่ะแล้วก็กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะพอเรากดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ อ่ะแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่ะในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับ อ่ะของโพสต์นะครับที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสต์ของคุณผู้ชมถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะเพราะว่าถ้าลิงก์โพสต์ไม่ถูกต้องยอดไลค์อิโมจิจะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงนี้ต้องเช็คกันดีๆนะครับ ต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสถานะอ่าสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่าเราดำเนินการนะครับ อ่าในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการเนี่ยก่อนที่เราจะกลับไปดูยอดไลค์อิโมจิใน Facebook ของเราเนี่ยผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนเลยนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะครับ เราก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินตรงนี้เลยนะครับก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมินถึงสองช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์เนี่ยช่องทางไลน์เนี่ยก็ตรงนี้ก็ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็เลือกติดต่อกันไปได้นะครับ แล้วต่อมาเนี่ยหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้ อ่าไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยก็กดมาที่เมนูแนะนำเพิ่มตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักนะครับ อาจจะต้องการจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยไปได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์เนี่ยผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่เมนูการคืนเงินตรงนี้ต่อเลยนะครับ อ่าในเมนูการอ่าการคืนเงินตรงนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกกันไปนะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเข้า user ที่เราใช้ตรงนี้เลยนะครับเราก็จะมีรายละเอียดนะครับของออเดอร์นะครับที่ยกเลิกนะครับให้เราดูด้านล่างตรงนี้เลยนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ ต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจินะครับอยู่ที่อ่าเจ็ดสิบแปดไลค์นะครับอ่ายอดไลค์ของโพสที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบแปดไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์อิโมจิเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อย แปดสิบเจ็ด ไลค์กันเลยนะครับก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับก็อาจถือว่าเป็นบริการที่ดีมากๆเลยนะครับก็ขึ้นมาเร็วเลยนะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ อ่าก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดกันไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ